โหลฮัลโหล สวัสดี เพื่อนเพื่อนเกม Douluo Dalu อะ สัพยุทธวิญญาณจารย์นะครับผม เนี่ย พอดีผมเพิ่งจะสังเกตเห็น ว่ามันมีไอ้นี่ เฟิงเซียวเทียนมายืนอยู่ตรงเนี้ยเห็นปะแล้วมันเขียนไว้เปิดในอีก3 วันมันเป็นกิจกรรม ซึ่งผมไม่รู้เมื่อกี้ผมวิ่งมาปั๊บแล้วผมก็กดเข้าไปแล้วมันก็ให้สู้ แล้วผมก็ได้เหรียญในนี้มา ได้เหรียญในนี้มา ซึ่งยังไม่รู้ว่ามันใช้ทำ ซ่องติงอะไร เพราะฉะนั้นแล้วมันเขียนว่าเปิดกิจกรรมในอีก3 วันเรามาดูกันนะครับ อีก3 วันว่ามันจะมีกิจกรรมอะไร เรามาดูที่ปฏิทินนะ เข้ามาตรง quest รายวัน เนี่ยครับไอ้สีเหลืองๆเนี่ยมันคือมันกิจกรรมอะปกรณ์นำนี่ไงใช่เนี่ยมันคือกิจกรรม เพราะฉะนั้นมันให้ตีได้ทุกวันนะครับผมนะจะเป็นวันละครั้ง เนี่ยเรากดเข้ามาคุยกับมันเนี่ยเฟิงเซลเทียนนะครับผมสายฟรีควรรู้เลย เฟิงเซียวเทียนแล้วเราจะเก็บเหรียญได้ โอเค เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมันจะกดแล้วมันจะให้เราเข้าไปสู้เลยเราก็จะได้เหรียญมา15 เหรียญ สายฟรีควรรู้ไว้นะครับผม ถ้าสายเติมเขายังไงก็ได้อยู่แล้วเขามาเติมที่หลังก็ได้ <laughs> เราสายฟรีรู้เรื่องกิจกรรมก่อนถ้าเกิดมันมีแจกก่อนก็ดีกว่า โอเค ขอบคุณมากครับผม